ติดตามรับชมพิธีมอบรางวัล SET Awards 2022 ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าทางด้าน Business Excellence และ Sustainability Excellence 28 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 14:30 น.รับชมสดทาง set.or.th/setawards และ Facebook SET Thailand
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการพิเศษครับ SET Award Inno Talk นะครับปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่เรามาพบกันนะครับกับรายการที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยจะพาทุกคนไปร่วมกันรับฟังแล้วก็ติดตามผลงานนวัตกรรมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะครับในรางวัล Best Innovative Company Awards ครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรางวัลสำคัญบนเวที SET Award ประจำปีนี้ด้วยนะครับ SET Award ในปีนี้เนี่ยนับเป็นปีที่ 19 แล้วนะครับ โดยเราได้มอบรางวัล Best Innovative Company Awards นับถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 แล้วครับ ย้อนกลับไปในเมื่อ 7 ปีที่แล้วที่เราเริ่มรางวัลนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าอยู่ในยุคที่ Innovation มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับทุกเรื่องรอบตัวเรา แล้วก็เพิ่มความสำคัญมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ครับ ดังนั้นภาคตลาดทุนของไทยเองทั้งบริษัทจดทะเบียนบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนก็ล้วนแต่หานวัตกรรมใหม่ๆ ที่เข้ามาพัฒนาให้ทั้งสินค้าและบริการของตัวเองดียิ่งยิ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็ทำให้กับเราที่เป็นลูกค้าหรือผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับสำหรับ SET Award ในปีนี้นะครับเรามีบริษัทที่นำส่งนวัตกรรมเข้าประกวดรวมด้วยกันทั้งสิ้น 51 บริษัทครับและตอนนี้เราก็ได้ 14 บริษัทสุดท้ายที่ผ่านเข้าชิงรางวัล Best Innovative Company Awards เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีรายชื่อและผลงานนวัตกรรมตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอณตอนนี้เลยครับ วันนี้เราจะทำความรู้จักกับนวัตกรรมของ JP นะครับบริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยจำกัดมหาชน กับนวัตกรรมไข่น้ำแคปซูลนะครับหรือว่า WOLFFIA CAP ครับจุดเด่นของนวัตกรรมนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นอาหารเสริมทางเลือกสำหรับผู้ที่แพ้ถั่ว แพ้กลูเตนนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่ไม่รับประทานผักหรือว่าเนื้อสัตว์ โดยในส่วนของนวัตกรรมนี้จะเป็นอาหารเสริมที่ให้ทั้งโปรตีน ไฟเบอร์ แร่ธาตุนะครับ รับประทานง่ายแล้วก็บรรจุอยู่ในรูปแบบของแคปซูล มีงานวิจัยรองรับถึงคุณประโยชน์ต่างๆ เราจะไปร่วมพูดคุยกันกับดร.สิทธิชัยแดงประเสริฐครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยจำกัดมหาชน ติดตามกันได้เลยครับ ดร.สิทธิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยกันถึงตัวนวัตกรรมนะครับของบริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยนะครับก็คือไข่น้ำแคปซูลเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่านวัตกรรมนี้คืออะไรมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับผมครับก็เริ่มจากตัวเราโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP นะครับเราเป็นโรงงานผลิตยาอาหารเสริมเครื่องสำอางและสมุนไพร ทีนี้เวลาเราผลิตเราทำลักษณะของรับจ้างผลิตกับแบรนด์ตัวเองปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราขายอะครับแล้วก็นำเสนอต่อลูกค้าคือการนำเข้าวิตามินจากยุโรปการนำเข้าสารสกัดจากญี่ปุ่น
ครับ
เกาหลีเมืองจีน เราก็อาจจะขายได้ดีในตลาดเมืองไทยครับในลักษณะการคิดสูตรให้เหมาะกับคนไทย
อืม
แต่เวลาเราจะโตไปสู่ตลาดโลกที่เป็น global เนี่ยกลับกลายเป็นว่าชาวต่างชาติเห็นว่าเราเป็นแค่เอาวัตถุดิบจากทั่วโลกมาประกอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ได้อาศัยจุดแข็งที่เป็นของประเทศ
อืม
ทำให้หลังจากนั้นน่ะทางบริษัทก็เลยมามุ่งมองดูว่าอะไรล่ะที่เป็นตัววัตถุดิบพืชเกษตรสมุนไพรในประเทศนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเราเจอตัวหนึ่งครับที่เป็น plant based protein plant based protein ทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากและมีตัวหนึ่งที่เป็น top 10 plant based protein ชื่อว่าบุฟเฟีย
ครับ
บุฟเฟียเนี่ยชื่อไทยคือไข่น้ำ
อืม
เมืองนอก original ผู้ผลิตเขาใช้ชื่อคำว่าไข่น้ำเลยนะครับกลายเป็นว่า
อืม
plant based protein ที่มีชื่อเสียงระดับโลกใช้ชื่อไทยว่าไข่น้ำ
อืม
ทีนี้เราเลยไปมองดูว่าไข่น้ำเนี่ย คืออะไรไข่น้ำในเมืองไทยเป็นพืชคล้ายๆกับจอกแหนมันมีจอกตัวใหญ่แหนตัวเล็กไข่น้ำเป็นเม็ดที่เล็กไข่น้ำเป็นพืชน้ำที่มีดอกที่เล็กที่สุดนะครับในโลก
ครับ อืม อืม
เป็นพืชสายพันธุ์ไทย original เราก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอยากพัฒนาพืชไข่น้ำสายพันธุ์ไทยหรือพืชไทยมาทำยังไงเราก็เลยมุ่งที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรไข่น้ำเนี่ยผ่านกระบวนการเพาะเลี้ยงที่สะอาดผ่านกระบวนการแปรรูปผ่านกระบวนการผลิตให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารและยา
ครับ อืม
โดยเบื้องต้นเรามุ่งเน้นในการพัฒนาเป็น functional food หรือ future food เพื่อพัฒนาเป็นอาหารเสริม
ครับ
ครับผม
ซึ่งอาหารเสริมตัวนี้หรือว่าไข่น้ำเนี่ยพอมาทำผ่าน process ของเราแล้วเนี่ยมันดียังไงมันมีคุณค่าทางโภชนาการยังไงครับ
ไข่น้ำเนี่ยนะครับ ไข่น้ำถือเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงมากนะครับ แล้วเป็นพืชที่มีวิตามิน B12 และมีไฟเบอร์สูง มีantioxidant สูง จึงถือเป็น superfood ในต่างประเทศ แล้วก็เป็น plant-based protein นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราสนใจฟังก์ชันมันได้แล้วครับ ความเป็น functional food ความเป็น future food แต่สิ่งที่เราต้องแข่งกับต่างประเทศคือ เราจะปลูกยังไง เพราะเมืองนอกนะครับ
อืม
ปลูก indoor ปลูกภายใต้ LED ระบบปิด ปลูกภายใต้
ครับ
greenhouse แต่บ้านเราอ่ะมีน้ำแสงแดดและพื้นดินที่เป็นธรรมชาติ เพราะเราเป็น original แต่การเลี้ยงยังไงภายใต้น้ำพื้นดินกับแสงแดดของเราให้มันสะอาดปลอดภัย สามารถมี productivity หรือการเติบโตที่รวดเร็ว และมีโปรตีนที่สูงเนี่ยทำยังไง
ครับ
ก็เลยเกิดนวัตกรรมการพัฒนาวิธีการปลูก การเพาะเลี้ยง การแปรรูป และการพัฒนาเป็นอาหารเสริมครับอันนี้คือสิ่งที่เราก็ทุ่มเทกับพืชตัวนี้ครับ
ครับ เราใช้ process ในการพัฒนาเนี่ยใช้เวลายาวนานมากน้อยแค่ไหนแล้วความยากความซับซ้อนมันอยู่ในขั้นตอนไหนบ้างครับ
ระยะเวลาเราใช้โดยรวมทั้งหมดประมาณ 2 ปี เราการได้มาซึ่งนวัตกรรมเราใช้ลักษณะของ process Open Innovation ก็คือการ ดึงความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ มา collaboration กันต้องบอกว่า
ครับ
JP เก่งอะไรครับ JP เก่งที่สุดเนี่ยคือการผลิต process ขึ้นที่เป็นอย.เป็นอาหารเสริมกับเป็นยา แต่เราไม่ได้เก่งเรื่องปลูก เพราะฉะนั้นน่ะด้วย
ครับ
Open Innovation การดึง collaboration ที่อื่นน่ะเราร่วมมือกับราชมงคลธัญบุรีคณะประมงเรื่องการปลูกในบ่อดิน
ครับ
นะครับ เพราะว่าเรามีศักยภาพดินดีแดดดี
อืม
พอได้รับรูปแบบการปลูกโดยทำความร่วมมือราชมงคลธัญบุรีเนี่ยเราไปร่วมมือกับสวทชครับเขามีกองโครงการ
ครับ
Open Innovation
อืม
สวทช ดึงเอกชน ดึงนักวิจัย ดึงภาครัฐมาร่วมมือกันทำให้เราได้ร่วมมือกับภาคเอกชนเป็นรายที่ 2 ในการต่อยอดกระบวนการเพาะเลี้ยง
ครับ
โดยใช้ยีสต์ครับยีสต์จากอุตสาหกรรมเอามาเป็น
อืม
ปุ๋ยหรืออาหารเสริมพืชในการเพาะเลี้ยงให้ไข่น้ำมี productivity สูง แล้วก็ไปจดอนุสิทธิบัตร
ครับ
หลังจากนั้นก็ร่วมมือกับเอกชนอีกรายหนึ่งทำกระบวนการแปรรูปให้สะอาดปลอดภัยที่สามารถขึ้นได้เป็นอย.ได้
อืม
หลังจากนั้นเมื่อเราได้วัตถุดิบที่ดี JP เองเนี่ยก็เป็นโรงงานอาหารเสริมโรงงานยาเราก็พัฒนาสูตรเป็นเม็ดเป็นแคปซูลเป็นผงชงดื่ม
ครับ
แต่ที่โฟกัสที่แคปซูลเพราะว่าเราขึ้นทะเบียนอย.ได้เป็นรายแรกของประเทศไทยในรูปแบบไข่น้ำแคปซูลนะครับก็เลยได้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไข่น้ำรายแรกของประเทศครับ
อืมครับ ครับแต่จริงๆเราก็ open ในการ ใช้รูปแบบผลิตภัณฑ์อื่นๆไม่ใช่แค่จำกัดอยู่ที่แคปซูลใช่ไหมครับเราอาจจะเป็นผงชงดื่มหรืออะไรอย่างที่ดรเล่ามาในอนาคตก็จะเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์นี้ต่อไปอีกถูกไหมครับ
แคปซูลเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนั้นเรามีไข่น้ำเป็นเม็ดแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็มีไข่น้ำเป็นผงชงดื่ม
ครับ อืม
แล้วก็มีงานวิจัยพัฒนา in-house ร่วมมือกับลูกค้าเพื่อให้ได้ฟังก์ชันไข่น้ำที่หลากหลายครับเช่นลูกค้าจะบอก
ครับ
concept ว่าไข่น้ำอยากจะเน้นโปรตีนนะให้ผู้สูงอายุเราเสริมโปรตีนไข่น้ำอยากเน้นไฟเบอร์ให้กับคนวัยทำงานนะครับที่ไม่ค่อยกินผักเราเสริมไฟเบอร์กับ
อืม ครับ
antioxidant แบบนี้เป็นต้นครับ
อ๋อ ก็คือ base หลักจะคือไข่น้ำแต่เราสามารถปรับสูตรด้วยการเสริมเติมสิ่งต่างๆที่เพิ่มเข้าไปได้เป็นสูตรต่างๆได้นั่นก็คือ plan ที่เราจะทำต่อไปในอนาคตใช่ไหมครับหลักๆตอนนี้มีอยู่สักกี่ประมาณกี่สูตรนะฮะ
ตอนนี้หลักๆที่ขึ้นที่เป็นอย.และออกขายได้แล้วมีประมาณ 3-4 สูตร แต่อยู่ใน process วิจัยอยู่ประมาณ 10 สูตรเลยครับ
ครับ
แค่ผงชงดื่มเนี่ยด้วย concept ของผู้สูงอายุหรือวัยทำงานหรือให้เด็กที่ไม่กินผักและกินผักเนี่ยรสชาติและสูตรจะแตกต่างกันทั้งหมด
อืม
ก็อยู่ในขั้นตอนวิจัยพัฒนา in-house ของบริษัท JP ครับ
อ๋อ ครับ plant based protein เนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ของโลกด้วยเช่นกันถ้าเปรียบเทียบของเราเนี่ยนะครับไข่น้ำโปรตีน plant based จากไข่น้ำถ้าเปรียบเทียบกับโปรตีนอื่นๆที่เขาใช้กันอยู่ทั่วโลกบางคนอาจจะกินโปรตีนจากถั่วบ้างจาก อย่างอื่นบ้าง มีพีโปรตีนอะไรสารพัดเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วมันมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไงบ้างอะครับ
ครับ เอาเรื่อง geographic ก่อน นะครับ ถ้าเราจะทำถั่วเหลืองเราแพ้อเมริกา
ครับ
บราซิล
ครับ
นะครับ ถ้าทำ pea protein หรือถั่วลันเตาเราแพ้อเมริกา
อืม
ถ้าใช้ไม่ใช่ plant-based เป็นวัวนมวัวเวย์โปรตีนเราแพ้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่เราอ้าปากปุ๊บก็ชนะไข่น้ำไงเพราะทั่วโลกเขาเรียกว่าไข่น้ำแปลว่าต้องใช้ภาษาไทยชื่อก็ของไทย
ครับ อืม
ทีนี้ตัวไข่น้ำจะดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเปรียบเทียบกับพืช ถั่วเหลืองเราต้องใช้น้ำปริมาณมากในการปลูก ยังมีเรื่อง GMO ยังมีเรื่องกระบวนการแปรรูป แต่ไข่น้ำเป็นพืชน้ำที่อยู่บนน้ำตามหนองคลองบึงถ้าเรามองถึงแหนนะครับ
ครับ อืม
เราไม่ต้องใช้น้ำ น้ำมันไม่เปลืองครับ เพราะมันอยู่บนน้ำ
อืม
เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง เราไม่มีการตัดแต่ง GMO เพราะข้อดีคือมันเป็นพืช
ครับ
local เพราะฉะนั้นความปลอดภัยทางด้านของยาฆ่าแมลงโลหะหนัก GMO
อืม
หรือปุ๋ยอะไรก็ไม่ต้องใส่มากมายเลยครับเราใช้ความเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ครับ
อันนี้คือจุดต่างของกระบวนการปลูกเมื่อเทียบกับ
เออ
พวกธัญพืชถั่วต่างๆ
อืม ครับ
ส่วนนมวัวนี่แหละแม้จะไม่ใช่ plant-based แต่นมวัวเป็นแหล่งโปรตีนสูง แต่มีปัญหาเรื่อง antibiotic
ครับ
แล้วก็เรื่องของ animal welfare นะครับ และเรื่องของโลกร้อน
อ๋อ อาหรือบางคนอาจจะแพ้นมวัวไม่สามารถทานได้เราก็จะมีทางเลือกให้เขาที่เป็น
ครับ
plant based เนี่ยนะครับ ถ้าถามในมุมของ ESG ครับผมเข้าใจว่าตัวนวัตกรรมเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ในค่อนข้างหลายมิติทีเดียวนะครับโดยส่วนตัวของดรเองมองว่ามันมีประโยชน์ในมิติของ ESG ในด้านไหนบ้างครับ
ผมเริ่มไล่ตั้งแต่ environmental เลยครับ แน่นอนครับ ถ้าเราได้แหล่งโปรตีนชนิดหนึ่ง ถ้าเราเลี้ยงวัวนะครับ โลกร้อน คาร์บอนเครดิต animal welfare ความโหดร้ายของการเลี้ยงสัตว์นะครับ
ครับ
ถ้าใช้ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา เราต้องใช้น้ำปริมาณมาก เพื่อปลูกถั่วให้มันโต นะครับโลหะหนักยาฆ่าแมลงสารเคมีมีเยอะแต่ขณะไข่น้ำถ้าเราปลูกโดยเป็นพืชท้องถิ่นของเราเนี่ย
อืม ครับ
เราสามารถจะใช้พื้นที่ว่างเปล่าที่น้ำท่วมขัง
อืม
นะครับแล้วก็อาศัยการควบคุมคุณภาพเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกพืชได้ในพื้นที่ที่มันปลูกพืชไม่ได้นะครับการที่เราใส่น้ำเป็นบ่อไว้ดินอุ้มน้ำรอบที่ใกล้ใกล้ใกล้เคียงจะได้ความชุ่มชื้นรวมถึงการปลูกพืชแน่นอนครับคาร์บอนเครดิตได้ประโยชน์เกษตรกรได้ประโยชน์แล้วที่สำคัญการ
ครับ
ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงการไม่ต้องใช้พวกปุ๋ยเคมีทำให้ สิ่งแวดล้อมเราดีขึ้น
ครับ
ยิ่งปลูกเยอะแล้วไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงไม่ต้องใช้ปุ๋ยนะครับก็ยิ่งทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น
ครับ
นะครับส่วนทางด้านโซเชียลครับทางบริษัทเราเองหลังจากวิจัยพัฒนาได้โน้ตฮาวเนี่ยเราทำเป็นฟาร์มต้นแบบเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานให้เกษตรกรวิสาหกิจชุมชนเรียนรู้จากเราเล่าไปปลูก สิ่งที่เราสนใจที่สุดทางด้านโซเชียลคือ
อ๋อครับ
แปลงปลูกนาข้าวออร์แกนิกปลูกได้ปีละครั้งใช้เวลาประมาณ4เดือนอีก8เดือนถ้าเขามีพื้นที่ที่น้ำท่วมขังเขาสามารถจะแปลงข้าวออร์แกนิกมาปลูกไข่น้ำเป็นรายได้เสริมได้นะครับอันนี้คือการต่อยอดจากสังคมรวมถึงตอนนี้สิ่งที่เราทำบ่อกุ้งบ่อปลานะครับที่อาจจะขายกุ้งขายปลาไม่ได้เอามาปลูกไข่น้ำนะครับ
ครับ อืม อ๋อครับ อืม
ก็สามารถเป็นรายได้เสริมให้เขาได้โดยใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสังคมนะครับกับวิสาหกิจชุมชนต่างๆส่วนด้าน
อืม
governance แน่นอนครับถ้าเรามีความโปร่งใสธรรมาภิบาลแล้วก็ตรวจสอบกลับได้เนี่ยทางบริษัทเป็นบริษัทมหาชนมีการตรวจสอบอยู่แล้วแต่ขณะถ้าเราจะมี governance กับทางเกษตรกร contract farming เราก็สามารถไปจดทะเบียนกับกระทรวงเกษตรนะครับเพื่อทำเป็น contract farming ในการลงทะเบียนแล้วก็ซื้อขายให้มันเกิด fair price กับผู้ปลูกที่จะของมาส่งเรา
ครับ
ก็น่าจะครบประเด็นของ ESG ครับผม
อืมน่าสนใจทีเดียว ผมถามในเรื่องขององค์กรบ้าง บริษัทของเราโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราให้ความสำคัญกับเรื่องของนวัตกรรมมากน้อยแค่ไหน แล้วเราส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมในองค์กรยังไงบ้างครับ
เราเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นนวัตกรรมมากอยู่แล้วเพราะเนื่องจากเราเป็นบริษัทยาบริษัทอาหารเสริมเรามีบุคลากรทั้งแพทย์แผนไทยเภสัชกรนักวิทยาศาสตร์แล้วสิ่งที่เราจะอยู่ได้คือการออกสินค้าใหม่
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเราจะเน้นการ collaboration
อืม
กับหน่วยงานรัฐนะครับเราเน้นการ collaboration เพื่อให้ได้ need ของ customer
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะร่วมมือกับอะไรครับเราร่วมมือกับหน่วยงานวิจัยเราเป็นกลางน้ำเราร่วมมือกับลูกค้าที่จะบอกว่า
อืม
customer need market need คืออะไรพอเอามารวมกันก็เกิดการพัฒนาสินค้าใหม่
ครับ อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดเราก็ต้อง collaborate กับ regulator คือของใหม่ต้องขึ้นไปเป็นอย.ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการตั้งทีมกรุ๊ปมา work งานเนี่ยครับเราก็มักใช้ concept ของ collaboration เนี่ยแหละแล้วก็ผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งต้องเรียกว่า
อ๋อ ครับ
เฉพาะภายในองค์กรมันต้องอยู่ในสายเลือดเพราะอะไรครับเมื่อ R&D คิดสูตร ห้องแลบต้องวิเคราะห์ทดสอบคุณภาพได้ ฝ่ายผลิตต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถผลิตได้ตามราคาเป้าหมาย
ครับ
และสำคัญทั้งองค์คาพยพต้องขึ้นทะเบียนอย.ได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนในองค์กรก็ค่อนข้าง active ในการสร้างสินค้าใหม่ครับ
ครับงั้นยกตัวอย่างเป็นการปิดท้ายก็ได้อย่างไข่น้ำแคปซูลเนี่ยพนักงานในองค์กรส่วนต่างๆในองค์กรได้มีส่วนร่วมกันยังไงบ้างครับ
ข้อหนึ่งทีมฝ่ายขายก่อน ทีมฝ่ายขายได้รับ requirement แล้วครับว่า plant based protein เป็นกระแส เราก็เลยหาว่า plant based protein ตัวไหนล่ะที่ไม่ใช่ของนำเข้าและเป็นของ original ในประเทศ
ครับ
พอได้โจทย์เจอแล้วว่าไข่น้ำคือของไทยที่เป็น plant based protein นะ เราส่งโจทย์ให้ R&D R&D บอกว่าฉันพัฒนาสูตรได้แต่ฉันปลูกต้นไม้ไม่เป็น R&D ก็เลยไปติดต่อสวทชทำ Open Innovation เพื่อ collaboration กับ
ครับ
มหาลัยกับเอกชนรายอื่นและกับสวทช พอ R&D ทำงานได้เสร็จปั๊บ ทาง Production ครับหรือฝ่ายผลิตก็จะต้องทำการปรับแต่งกระบวนการผลิตเครื่องไม้เครื่องมือให้เหมาะกับไข่น้ำ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งฝ่ายขายทั้งฝ่าย
อืม
R&D และฝ่ายผลิตก็ต้องเข้าใจรวมถึงฝ่ายบัญชีการเงินด้วยนะครับ เราไม่เคยดีลเกษตรกรไม่เคยทำ contract farming เขาก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่ามันมีกติกายังไงบ้างกับเกษตรพันธสัญญา ซึ่งก็จะเกิดความรู้ใหม่ๆในองค์กรที่จะต้องเดินไปด้วยกันทุกแผนกครับ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ทั้งองค์กรมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันนะครับและผมว่านอกเหนือจากจะเป็นประโยชน์กับตัวบริษัทเองเป็นประโยชน์กับตัวผู้บริโภคเองแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจของประเทศด้วยในการส่งออกสินค้านี่นะครับไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันในงาน SET Award นะครับกับนวัตกรรมไข่น้ำแคปซูลนะครับหรือว่า WOLFFIA CAP นะครับของทาง บริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับวันนี้ขอบพระคุณดร.สิทธิชัยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ